ตอนนี้มาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในกัน วันนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ทรงมาเป็นประธานพิธีนะครับ พุทธาภิเษกวัตถุมงคล ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดบ้านเชียงเครือนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านนอกวัด บรรยากาศด้านนอกวัดนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ของวัดโพธิ์ศรีสะอาดเชียงเครือนะครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบก่อนที่จะเข้าไปบริเวณงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับ เป็นโรงทาน โรงทานข้าวคิวขายดีนะครับ วันนี้โรงทาน บรรยากาศด้านนอกนะครับ
ดึงเข้าหาตัว3 ที 5 ทีก็คม
วัดโพธิ์ศรีสะอาดแก่เปะ ตำบลเชียงเครือ